ยเนาะ
สาวมาใหม่ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สุภาพครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแม่สุภาพมาบุกห้องแต่งตัว
คุณแม่จะมาถามข่าวฉันได้ลูก
ค่ะ
ครับ
เฮ็ดจังไดสิมีเวลามานั่งคุยบัดนี้
ยืนคุยจังซี่เลยครับคุณแม่นี่
ยืนคุยอยู่ติเพิ่นสิบ่ได้ยินหลายคนสิบ่ได้ยินนำบ่
ขออนุญาตขออนุญาต
น้องไอซ์คาดหวังครับเฮียว่าสวยเชื่อเฮียลองดู
<laughs> ก็ได้ยินน้ำกันเลยนะครับ
ใช่ครับมันมีพิษบางคนถึงขั้นไปหาหมอเลยถูกครับคุณบุญช่วงถูก
แต่งตัวแล้วไปลูก
ค่ะบางคนแล้วกับมี
เลย แม่ต้องไปเปลี่ยนชุดครับแม่
แต่งหน้าแล้วค่ะแต่ง
คุณวรชาติครับ
อืม
อยากให้นั่ง
แม่สุภาพ
มานั่งข้างนอก
มาพี่
สวัสดีครับแฟนคลับฝากสวัสดีแม่ด้วยครับ
จักหน่อยหน่อย แม่สิถามข่าวฉันแม่คิดฮอด
อ๋อแม่อยากบอก
จ้า
ทำอะไรไหม
ตรงนี้ได้ไหมคะเก้าอี้อ่ะแป๊บหนึ่ง
ทำไมแม่
อืมไปไปเชิญเชิญ
แต่งหน้าใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ไม่แม่จะถามข่าวลูกเฉย
อ๋อได้เลยครับ
ค่ะ
ๆคันว่าแต่งหน้าแล้วก็บ่อยากรบกวนโอ้ก็อยากรบกวนจักหน่อย
ค่ะ
อ๋อได้เลยครับแม่
ได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ทำได้
ค่ะเอาคนละอันก็ได้ ค่ะ
เนี่ย
คนละอันก็ได้ให้น้องนั่งข้างในก็ได้
แนวได้ครับ
อ่ะ
เอ้ย
บรรยากาศเรียว
อันไปถามพ่อใหญ่ซาลี่มาแล้วว่าหันคุณแม่
โอ้
ครับนั่งเลยครับแม่ผมนั่งด้วย
ค่ะแม่
อ่ะ
อันนี้คือคุณแม่สุภาพนวงศาแม่นุ่มตุ๋ยยมนิน
ครับ
ค่ะ
เคยได้ยินบ่
เคยได้ยินอยู่ค่ะแม่แต่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ใช่
เคยได้ยินแต่ว่าบ่เคยเห็น
เคยได้ยินแต่ไม่เคยตัวจริงครับแม่
ค่ะ
ให้เห็นหน้าหน่อยได้ไหม
นี
สวยตัว
่
<laughs> มาสวยแต่ หุ่นก็ดี
ที่เว้าฟ้า พ่อแม่นกน้อยแล้ว บัดนี้ได้โสกันกินข้าวน้ำกันแล้วบัดนี้
อืม ครับ ครับ
เราเกิดก่อนแม่ปีหนึ่งเราเกิดปีละกา
อืม
ห่างกันหนึ่งปี
ถามข้าวถามข้าวกันแล้วบัดนี้แม่เกิดรุ่นเราปีหนึ่งปีจอ 2501เราเกิด รุ่นร้อยติ
อ่า
เออ500
พรุ่งนี้ชมฟรีครับพรุ่งนี้ชมฟรี
บัดนี้ก็เลยว่า คุณแม่ เกิดรุ่นเราปีหนึ่งถือว่าเป็นเพื่อนกัน
เป็น
เป็นเสี่ยว
เป็นเสี่ยวกัน
โอ้ย
เป็นเซี่ยวกันได้
เป็นเสี่ยว นั่นล่ะ ก็เว้ากันแล้วล่ะทักทายกันแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิขอเวลาไปแต่งตัวว่าซั่น มื้อแลงจะสิร้องเพลงนำข่อยบ่พะนะ โอ้ยสิให้ข่อยไปร้องอีหยังข่อยก็บ่แม่นนักร้องเนาะฉันบอก
แม่ก็ร้องโลดตัว
โอ้ยจักสิร้องเพลงหยังล่ะลูกแม่บ่แม่นนักร้อง
ก็นกจ้างเล่าเหรอ
นกจ้ะ
นั่นเด้ก็ยังว่าได้อยู่เลยเด้
โอ้ยเนาะอยากอายเพิ่นบ่กล้าไปอันละลาบละล้วงต้นฉบับดอก
โอ้ยบ่ต้องอยากอายดอก
แม่ก็เห็นอีหลาแต่อยู่ใน YouTube
ครับ
อยู่ในมูทูบ มูทูบ
อยู่ใน VCD ฮะตั้งแต่สมัย
อยู่ใน
ค่ะ
VCD
YouTube
ค่ะ
ครับ
ซุมื้อนี้เบิ่ง
เราก็เห็นอีหลาไปหลายๆหม่องหลายๆบอนแม่ก็ติดตามอยู่เด้
YouTube
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออนั่นล่ะแม่มัก ศิลป์แสดงเวลาอีหลาไปร้องไปล่ำอีหยังกับกงกรรมกงเกียนวงเวียนชีวิต
ครับ
วงเวียน
อีหยังกันน่ะ
ใช่ครับ
ชีวิตไม้ปานดำ
แสดงดี ดีแม่มักหลายมักอีหลีมักเสียงแล้วก็มักการแสดงบทบาทอีหลาไหม
ครับผม อื ม
สวยสวย เวลาแสดงเวลาใส่ชุดใส่หยังเวลาออกศิลป์น่ะ
ครับ
ศิลปะน่ะออกหน้าเวทีน่ะเลิศเลิศแม่ก็มักเสียงก็ดี
อืม ใช่ครับ
สุดยอดเลย วันนี้ถึงมาเห็นตัวจริงไง
ลีลาก็เด็ด
เห็นโตจริงเสียงจริง
เพิ่งเห็นครั้งแรกเพิ่งเห็น
แม่นอีหลาก็เห็นคุณแม่หัวแต่เห็น
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอแม่
ครั้งแรก
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้ยินชื่อยินเสียงอยู่แม่นบ่
แต่ คือแม่นี่ไม่เคย
รู้จักกัน ออกไปไหนเลย
ออกไปไหนเลยไม่รู้จักใครเลย
เออ บัดนี้อยู่บ้านใดบัดนี้ลูกอีหลาอยู่บ้านใด
อืม
บ้านเกิดหนูอยู่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
อันเปิดฉันว่าบ่เป็นหยังติจังได
ค่ะ
ปอดแปดบ่
จัก บอดอยู่ดอกแม่หนูบ่ไปไสจักเที่ย
เออแม่ก็บ่ไปไสแม่ก็อยู่บ้านคือกันนั่นล่ะ
เนี่ย
บัดนี้อันอยู่บ้านหยังเกาะ
บ้านน้อง
ปัจจุบัน
ปัจจุบันก็อยู่บ้านหนองใสนะแม่นกนี่ล่ะจ้า
อ่ะ
บ้านน้องใส
ก็มาอยู่น้ำเพิ่นจนได้ลูกได้ผัวอยู่พี่อยู่บ้านหนองใส
อันได้
อ๋อ
เลย
จักผัวเกาะ
ผมยังไม่
ได้ผัวเดียว
ก็มาแต่งหน้า
แม่เอ้ยเฒ่า
แม่เว้าหยอกซื่อๆนะลูกเด้ออย่าว่าแม่เว้าไปทั่วอย่าว่าละลาบละล้วง
เออ เฒ่าแล้ว บ่อันเกิดบ่เบิดซ่าน
ตี
เห็นตัวเดียวอันเดียวนั่นล่ะ
ได้จักลูกค่ะนี่
ลูกเดียว
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วตีกลอง
แล้วนี่จักปีแล้วนี่
52
ว้ยแม่นอยู่ติ50กว่าล่ะ
ค่ะ52 ปี
มันก็ตามวัยเฮาเนาะลูกเนาะ
เอาว่า เรียกว่าลูกๆว่าหนูเห็นแม่ตั้งแต่หนูน้อยๆ
อ่า
แม่คือบ่ไอ้ คือตัวน้อยคือเก่าโอ้ก็เป็นแม่
เออ
โตเลย
คือหนูบ่อ้วนคือว่า
อืม
ค่ะคุณพี่
อืม
คุณแม่นี่
ค่ะ
บ่อ้วนจักเทื่อ
บ่อ้วนจ้ะ
เฮาก็หุ่นนี้มาแต่ใดแต่ไรเนาะตลอด บัดนี้คุณแม่ก็คืออยากมาทาบทามอยากมา สอบถามแล้วก็
ครับ
เรื่องที่ว่า มื้อนี้มีโอกาส คุณแม่นกน้อยอุไรพร
ครับ
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวอยากมาอยากมีโอกาสได้มาขึ้นเวทีของ
สาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงคุณแม่ก็ยินดีต้อนรับลูกๆทุกคนเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ขอบคุณครั
ให้ลูกให้เต้าอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยอยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนเด้อลูกเด้อ
บ
จ้า
คุณแม่ก็ยินดีต้อนรับคือว่าดีใจนั่นล่ะ
สาธุครับแม่
ค่ะ
ครับ
หนูก็ได้
พวกเรา
หมอลำใหญ่มาหาหมอลำน้อย
พวกเราก็ดี
เนาะ
<laughs> หนูก็ได้ยินชื่อสาวน้อยตั้งแต่
ใจนะแม่ ใช่
เป็นเด็กน้อย
แต่บ่ทันได้ดัง
ใช่
ค่ะ
คุณแม่ตะกี้คุณแม่สุภาพนี่ก็คือเป็นคนก่อตั้งมาจากคุณพ่อสงกรานต์นวงศากับคุณแม่สุภาพนวงศาก่อตั้งมาเป็นหัวหน้า
ดัง ครับ ครับ
กับบ่มีหยังดอกค่ะกำปั้น บ่ร่ำบ่รวยบ่มีมูลมรดกตกทอดมาจากพ่อจากแม่มีแต่ว่าเฮาใจรักใจรักแล้วก็คือเฮ็ดแม่ลูก
ครับ อืม ครับ
คือเฮ็ด จากอดีตจนถึงปัจจุบันบ่คิดว่าสิฮอดตอนนี้บ่คิดว่าสิได้ปานนี้
อืม อืม
เฮาก็เฮ็ดไปสู้ไปบัดนี้ก็จากคุณพ่อสงกรานต์เราก็เสียไปว่างบ่กี่มื้อบ่กี่เดือนนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ไต่เต้ามาจนว่ามีชื่อมีเสียง จากน้อยก็กลายเป็นเฒ่าทุกมื้อนี่ก็บ่
ครับ
คิดว่าเอ้าคือจังผู้เจ้ารู้จักกันล่ะ
ค่ะ
เว้าก็สิว่าอวดเจ้าของเนาะ
อืม
อ่า
ครับ
ก็บ่ได้ว่าอวดดอกก็ธรรมดาก็ยังเป็นน้อยเพิ่นอยู่ดอก
เล่าสู่กันฟัง
เว้าสู่กันฟัง
ครับ
คุณแม่ก็ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เป็นผู้บริหารคือให้ลูกโจมาประมาณ 5-6 ปีนี่แหละ
อืม
ลูกโจมาบริหาร มันก็เป็นช่วงนี้ก็เป็นโซเชียลเนาะ
ครับใช่เป็นยุค
เขาเป็น
ของเขา
ยุคของเขาคือเขาเป็นคนที่ว่า บริหาร
ครับ
หมายถึงเป็นเด็กที่ว่า เก่งทางโซเชียล
ครับ
นั่นแหละแม่ก็เลย มอบหมายให้เขา
เลยวางมือ
คือ สานต่อ
อืม
โต
ก็ได้มาเท่าซุมื้อแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ครับ
ตามยุคตามสมัย
วันนี้คุณแม่มื้อนี้คุณแม่ดีใจหลายจังได้มาถามมาสัมภาษณ์นี่
ครับ
อยากมาสัมภาษณ์ลูกๆผู้นั้นผู้นี้ว่าเป็นจังได เพิ่นวงใหญ่เพิ่นคือวงน้อยบ่ซั่นดอก
<laughs>
คือกัน
คือกันครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะคุณแม่ก็ดีใจขอบคุณลูกเต้าหลายๆคนนะลูกเด้อ
ขอบคุณแม่นะครับ
เอาให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิดโควอย
โควิดใช่ครับ
นั่นล่ะกินข้าวไปเบิดทุกคนไปเนี่ย
กินแล้วครับแม่แม่เลี้ยงดีมากมีก๋วยเตี๋ยว
อาหารการกินเฮาก็ถือว่าธรรมดาไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเด้อลูก
ใช่
จ้าแม่
เด้อ
ครับ
จ้า
อยากหยังเฮาก็หากินเอา
ครับ
มื้อนี้ก็ มี
ป้อนแป๊บเดียวลูกต้องฝาก
ผู้ใดแหน่มา
ครับ
มี
น้องแป้ง
แป้งน้อง
น้องนุกเกอร์
นุกเกอร์น้อง
แกะ
น้องเยม
วิน้องแกะ
แกะก็คุยแล้วแกะก็คุยแล้วแล้วก็ย่างนี่ล่ะ
น้องแกะคือพี่วิ ครับ อ่า
จักรจันทร์
มีน้องอ้อย
จักรจันทร์แล้วก็ผู้ใดอีกอ่ะพญาซาลีก็ไปคุยแล้ว
ผู้ใหญ่ชาลีคุยแล้ว
พยาสลี
มอดก็คุยแล้ว
น้องมอด
อ๋อครับ
เหลือตั้งแต่อ่านผู้ใดล่ะ
เหลือแม่นกน้อยครับ
แม่นกน้อย
คุยแล้ว
คุยแล้ว กินข้าวน้ำกันแล้ว
เหลือไผบัดเนี่ย
<laughs> ยังไม่ได้คุยเวอร์ชันแม่สวยเลยอะ แม่ก็แต่งตัวเสร็จอะไรเงี้ยยังไม่ได้คุย
อ๋อ บัดนี้
<laughs> ครับ
สิให้คุณแม่ไปลำจังไดคุณแม่ก็บ่แม่นนั่นนักร้องว่าซั่นดอก
ก็ลองเบิ่ง
<laughs>
อยากอายบ่กล้าขึ้น
ครับ
บ่กล้าขึ้นไปเซ็นเพิ่นดอกเพิ่นเป็นระดับ
ครับ
อินเตอร์ระดับโลกพุ่น้เนาะ
โอ ยแม่
แฟนแฟนคลับฝั่งเสียงอีสานบอกว่าให้คุณแม่อยู่ดีมีแฮงนะครับคุณแม่สุภาพ
ระดับใดก็คือเก่า
ผม
ครับ
ขอบคุณค่ะอันฝากช่องคุณแม่นำเด้อลูก
ครับฝากเลยครับแม่
ช่องครัวลั่าเพลิน
ช่องครัวรำเพลินนะครับ
ของคุณแม่สุภาพ กดไปใน YouTube
ค่ะ
ใช่ครับแม่สุภาพนะ
ลำเพลิน
กดให้แม่ได้เด้อลูกเด้อ
ครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณแม่ด้วยค่ะช่องครัวลั่าเพลิน
ครับ
คุณแม่สุภาพนำวงศา ร่างเทียคุณแม่ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำยามเช้ายามแลงร่างเทียคุณแม่ก็ไลฟ์สดอันนู่นนี่นั่นจังซี่
ครับ
ยามมาไปหันไปนี่
คิดถึงคุณแม่ก็แวะเข้ามาดูกันได้ตลอดเวลาใช่ไหมแม่
ค่ะค่ะใช่ใช่ใช่
คุณแม่ก็มีผู้ติดตามตั้ง80,000 คนแล้วนะครับทุกคน
ก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะคุณแม่ก็ผู้เฒ่ากะโหลกกะลานี่ล่ะเฮ็ดอีหยัง
เยอะมากครับ กะโหลกกะลาอีกแล้ว
บ่เก่งดอกเฮ็ดบ่เป็นก็ให้ลูกให้เต้าเฮ็ด
ช่วยกัน
ซอยไปจังซี่
ครับ
มันก็บ่แม่นผู้เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะ
ใช่
วัยรุ่นหมู่จังหมู่เจ้าเขาก็เก่งเบิดอันนี้ผู้เฒ่าก็ซ้ำเฮานี่เนาะ
ครับ บอสโจเก่งแม่ไม่ต้องกลัวเรื่องโซเชียล
คุณแม่ก็ขอบคุณนะลูกเด้อ
ครับ
มื้อนี้ยินดีต้อนรับทุกคน
นี่มาแล้วครับ
ให้มา ที่ขึ้นเวที คุณแม่นกน้อยเฮ็ดแต่งตัวเสร็จไปล่ะ
ยังค่ะ
เพิ่นสวยไปคะ
บ่สวยเลยค่ะแม่จ๋
โอ้ย
<laughs> สวยแค่สวยสวยหน้าก่อน
า ยังบ่สวยเลยขออภัยเด้อ
ครับ
ยังว่าท่านได้ใส่ผมใส่เผ้าอยู่
แม่เว้าไปเรื่อยๆได้ค่ะ
แม่ว่าไปเรื่อยๆเดี๋ยว
เว้าไปเรื่อยๆค่ะแม่จ๋า
นี่ล่ะก็อยากมาถามข่าวข้าวลูกนี่ล่ะคุณแม่
แม่ แต่งผมใส่ผมก่อน
ก็อยากมาถามข่าวข้าวลูกว่าผู้นั้นผู้นี้มาผู้ใดมาแน่สันดอก
<laughs>
อันพญาซามีก็ไปหาเราแล้วข้ามมอดก็ไปหาแล้วเหลือแต่น้องแป้ง
อันนี้น้ำอ้อยค่ะ
ครับอ๋อน้ำแป้ง มีน้ำอ้อย
อันนี้น้ำอ้อย
ครับ
อันนี้น้ำนก
<laughs> เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างค่ะ
โพด โพดพ่อบักโม่บักแตงเนาะน้ำนกก็ได้
เออปวดโว้
อะไรนะฮะ สโลแกนแม่อะไรนะฮะ
อันสโลแกนของคุณแม่สุภาพบ่ช่องครัวลำเพลินโพดพ่อบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะเอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะเอามาโลด
อืม จบด้วยพันนะเออผมชอบ
มีพนานับกลเด้
ผมชอบอันนี้ครับจวดจาด
ฟาดบึ้ม
ฟาดบึ้มพนะ
พานะเอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ
<laughs>
สโลแกนของคุณแม่สุภาพเด้อ
ครับ
ช่องครัวลำเพลิน
ครับ
เวลาคุณแม่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกะ
อืม
เอาไปเม่นไปเบิ้งให้คุณแม่นำแน่
ครับเห็นแล้วเมื่อกี้แม่ทานข้าวแม่มีปิ่นโตต่างหากมาแล้วก็เปิดมาทีหลังเป็นปลาทอด แล้วก็กินอิ่มไปแล้วเห็นก็อยากกิน
ปลาแดกน้อยปลาแดกน้อยเอามาฝากเราอยู่ปลาแดกน้อยคุณแม่เฮ็ดปลาแดกปลาซิวปลาซิวแกะมาแซ่บแซ่บ
ปลาแดก ปลา
แม่ก็เห็นอยู่หม่องหันหม่องนี้เวลา
ครับ
คลิปนู่นนี่นั่นแม่ก็เบิ่งตลอด
ครับ
เบิ่งหลาย
อ๋อ
มักการแสดงมัก เสียงเล่าว่าเราล่ำมวนเราเสียงดีแม่นกน้อยก็เบิ่งตลอดบ่ได้ว่าบ่เบิ่งติดตามตลอด
ครับ อืม <laughs>
ก็
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ สิไปและบ่สิไปและบ่เอาพี่น้อง
แบตหมด ครับ
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปคุณแม่
ครับ
มาสัมภาษณ์ จักรจันดาวไพ
จักรจันทร์ ดาวไทย
ค่ะ
ค่ะก็คือเป็น ตัวอย่างก่อนตัวโกงเนาะ
ค่ะตัวโกง
เล่าสิมักแสดงเป็นตัวโกงตัวเด่นคุณแม่
จ้ะ
ตัวเด่นครับตัวเด่น
สุภาพมักหลายมักเล่าแสดงเสียงเล่าก็ดี
ครับ
ฉา
ตัว
ตัวอิจฉาตาร้อนอันแสดงอีหยังก่อคุณแม่อันเรื่องอันหยังก่อวงเวียนชีวิตเนี่ยมากหลาย
เออ
โพดโพบักโม่บักแตงอีหลี เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าเฮาจังว่ากันไหม สิไปแล้วนี้บัดนี้เอาโพดโพ
พ่อบักพ่อบักแต่ง
บักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
จ้า พะนะ
พันนะ
พันนะ
เอามาเลยเถอะเอามาเลยเถอะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ